บ่สวยแต่
ว่าแม่นดาราเบิดแล้วดังโด่งหมดน่ะ
เอาอันนั้นเขาเฮ็ดได้เขาแอป
อืม
เข้าใจว่าเขาแอปได้เขาแอป โอ้ยบ่ไฟบ่สวยบ่เห็นลงเด้อ
ถามว่าอยู่ไสอยู่สารคามว่ะ
อืม
บ่แม่นบ้านแพงบ่
ตัวจริงกับบ่งามบ่
เจ้าทักเฟซหาเราติ โอ้ถามว่าอยู่ไส
สวัสดีครับ
เออ
มันว่า
โอ้ทักเฟซหาผู้สาว
ทักไปหาผู้สาว
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ อยู่ไสครับอืมอยู่ไสครับ
อยู่ไสติ ผู้สาวเลยตอบว่าจั่งใดบัดนี้
อืมอยู่สารคาม
<laughs> แสดงว่าเราฮู้เป็นเจ้าฮู้ว่าเป็นเจ้าเนาะแต่ว่าเจ้าบ่รู้ว่าเป็นเรา
ขอบคุณ
อืม ที่แรกว่าโหดบอกเลย
เออ
บอกเลย อืมบอกแล้ว
ว่าเขาสิมาจีบแล้วแม่นบ่
แมน
อืม
นี่ไม่ใช่แตนบ่ติดง่ายๆเด้ทำได้ทำหนึ่งบอกเลยเด้ผู้ชายเขามานี่
อืม ดูน่ะ
เอาเอา
ถ้าเฒ่าบ่เราบ่เอาเด้เราเอาแต่เด็กน้อย
เด็กน้อยนี่ก็เด็กน้อย
นี่
เออเนี่ย
หาสิหาหนึ่งภาษาหยังนี่แม่น้องแม่
กัด กัดหัวกินกล่อมเล่นวะ
แมน
มักเบารุ่นน้อง
เออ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 
มึงอย่าเบิ่ง
<laughs>
เออเออ
ไล่มือ
ไอ้มือเป็นจั่งใด
ว่าเก็บเงินมาอยู่
ฮะ
มันอยู่จ้าเสียเงินมันอยู่หรอก
เก็บเงินมาอยู่
อืม
อยู่หยัง
ถ้ามีหมูมีพวกก็กินจังซี่ล่ะ
นี่แต่ เข้าขวดเบิด
แม่น บ่ถือบ่ถือบ่ถือ
เอามีแต่หัวแท้มาเรียนสาว
ฉัน เอาฉันมาเป็นคนขี้ที่ได้เยี่ยมเนาะคืออืมฉันเป็นคนใจกว้างเลย
นี่ว่า ว่า
เอาว่าเอาผ้าไปซักเราไปซักไป
บ่บ่ไปยักเทียว่า
เออ
มีภาพบ่ให้เอาไปแม่ แม่นบ่
เอาไปอยู่
รู้ว่าไป
มือสามมือเจ้าไป
อืม
เอาไปเด้อยากได้ยันได้จังนั้น
เอาไปซักกระจ้าง
หัวมือสามมือ
จ้างกันแล้ว
ไปซักกระจ้างเนาะ
ไปจ้างซัก
อืม
แล้วก็จ้างล่ะ
แต่พ่อ แต่พ่อได้ค่าไฟไหม
หมอมือเจ้าไปให้ตั้งภาษา
เออ
พ่อได้ค่าไฟค่าหยัง
น้ำยาปั๊บนุ่งซื้อมาน่ะ
ค่าจ้าง
เออ
เหมือน
แทบก็ซื้อมาน่ะ
ค่าจ้างเจ้าเจ้าอีสานเขียวเด้อผู้สาวว่าเอาเด้
ฮะ
เจ้าเจ้าอีสานเขียวไปจ้างผู้สาวเด้อ
ดังการเกี่ยว
นะอีสานเขียว
อืม โอ้เงินใบยี่สิบ
เขาเอาใบแดง
<laughs>
เอาอย่าง
เด้อ
อยู่ในใจนี่ล่ะวางสิ
ซักให้ได้ ซักให้ได้อยู่เอาไปโลดกันซักบ่เจ้าของซักบ่ได้ก็
จ้า
แค่เคียงฉันแบบปั้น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 
เจ๊จ้อยก็ว่าเจ้าได้ตู่
แล้วตากไว้อยู่หันแล้ว
อืมแต่พ่อให้ได้ค่าไฟ
เจ๊กจ่อย
ของบริษัท
ค่าฟืน
อืมบ่หลายตัวดอกกระเป๋าหนึ่ง
เออ มาอยู่หน้าบริษัทขับรถตู้
เป๋าหนึ่งมันวะ
เออ
เวลาโตแล้ว
อืม
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่เทียบเรามือละโตมือละโต
ว้าย สิไปเที่ยวเอา
คือว่ามาเบิด
โอ้ยเอามาเบิดก็ไม่ได้ไปหากันเลยเนาะ
คาลมคาลม
ปาดขาลงคุ้มค่ายขนาดนี้นี่เอา
สิสิให้ผู้สาวซักผ้าแล้วสิไปเอามือละตัว
บ่ซื้อ เอาแล้วคันลมอีหลีเลยนี่เอา สิไปเอาทุกมื้อละโตจังสิไป
เอามาเบิดเทียมมันก็ไม่ได้ไปเลยเนาะ
จังสิไปพ่อซุมือพะนะเพิ่นว่า
อืม
พอจะบอกคนโม้ไปเอาเสื้อผ้าบ้านผู้สาวก่อนแหละเนาะเพิ่นทางวันนี้
เออ
บ่เป็นบ่เป็นนี่เลยบ่ซื้อซะเด้อบ่คิดว่าเราเป็นผู้จังซี่เลยเราเว้าเก่งนี่
บ่เป็น เออ เอาเราเรียนวิชามานำป๋าแหม
โอ้ ปาน่ะ ปาไหน
ว้า
ปาไหน
อย่างว่าล่ะ
อิหยังก่อนนอนอันซ้ำเศร้าอิหยังก่อน
นอน
นอนตำเศร้านี่หมายถึงอหย่างเห็นถามเนี่ย
เออ นอนซ้ำเศร้า
นอนตื่นแล้ว
นอนแล้ว นอนอีกนะ
เออ
เออแมน
นอนตื่นแล้วก็มัน
ตื่นแล้ว
แมน
มากินข้าวแล้วก็ไปนอนอีกนานละแล้วก็นอนนอนซ้ำเศร้า
แมนเข้าไปนอนอีก เข้าไปนอนอีก นอนตำเศร้า
นอนตอนเช้า
ยังของใจอยู่อีกอย่างหนึ่ง
เออ
กินมานี่
อันอยากก็สิไปดอก
เจ้าว่าเนี่ย
เออเจ้าถามฉันเลยเนาะ
เออ
เออ
ว่าอยากหยังเนาะเอา ก็อยากกินตำบักหุ่งเนี่ยน้องเก๋นั่นมันเอิ้นไปกินตำบักหุ่ง
อืม
อันนี้คือแก่
อย่างแล้วว่ามันยาวขนาดนั้นเหรอ
แก่เด้อ
เอ๊ะไม่ยัง
อันนั้นไม่ค่อยไปไหนดอกคันว่า
มันตำห้องเลย
ตำบักหุ่ง
เออ
เออ
สงสัยสิได้
น้องเก๋ถามมันว่า อันถามเจ้าว่าถามฉันมันว่าว่า อยากหยังเนาะมันว่าฉันท่านได้แก่จะได้ปิดปิดก่อนมันว่าฉันได้ว่า สิมาแจกคลิปว่าที่ว่าอยากอยากต้องสิไปเนี่ย
อืม เออคนเข้าใจอยู่
คือบอกว่าไอ้เก๋มันโทรเอิ้นกินตำมะคุ้งมาพ่อยังยิ้มสิซื้อตำมะคุ้งให้กินมันว่าตำตำตำห้อยตำหยังอ่ะ เอาก็ได้ว่าเออเดี๋ยวอยากเดี๋ยวสิออกไปกินดอกเดี๋ยวสิไปกิน
นั่นแหละ แล้วไปกินนี่บ่แล้ว
บอกไม่ได้ไปเดี๋ยวซื้อไว้ไป
นะ เอาฝากตามกันไว้เนี่ย
ฝากตังไว้หรอวะเดี๋ยวไปกินมื้ออื่นไปกินก็ได้ว่าเป็นหยังว่าจะฝากตังไว้ฝากตังไว
อ่า เงิน เงินไปกินไม้จ่ายไม้แล้วมันเนี่ย
้
ใจไหมแล้วขามือเรา
เมื่อแล้ว
เอา
เออ
มีเงินจ่ายเขาอยู่บ่
อ่า
ตามมือเหรอ
โทษเด้อ
ป๋าดินั่น
ฮะ
ฮะ
มีเงินจ่ายเขาอยู่บ่อีกข้างมือ
โอ้ย
ปลาหอมหรือปลาเยี่ยม
วันนี้แล้วเอาเงินแต่งภาษาเลยฮักไว้ฮักไว้ ครบพอดีเอาเลยไม่ต้องแต่งหรอก
<laughs> พอดี พอดีกินเจ้ากินอิ่มหมดกันก็คาดองแล้ว
ต้องแต่งในเขาเอฟซีเขาสิฝากอันเงินมาผูกแขนอยู่บ่ได้แต่งนี่จังไดเอาบัดนี้เอา
ได้
เออไปอิ่มเดี๋ยวก็คิดพอว่า
เอาตายเจ้าเอา เจ้าบอกกับ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี บอกว่าคันแต่งก็มีแต่นเนาะก็เจ้าสิผูกแขนมันเนาะ
อืม
เอาเจ้าฝากมา
บอก
ผูกแขนนี่บ่แม่นหน่อยหมื่นเด้
ผูกแขนสอง สองหมื่นสามหมื่นเอาเด้
เออ
ผมบอกว่าเงินแต่งซื้อตามหงไว้แล้วครับ ฮักไว้เบิ่งนี่ในบินนี่บอก
เออ
มือร้อยก้ามือร้อยก้า
การเลี้ยง
บอกครบครบแสนแล้วพอดีแต่งเลยเหรอ
สมอง สมอง
นี่นี่เราบ่เป็นแน่
เออ
เป็นแต่มัน
สมองหักแล้วเจ้าอ่ะสมองหักแล้วเจ้า
เราบ่เป็นแน่ อายแน่นี่
เอาอิ่มแล้วบ่นี่หมดหมดแล้ว
หมดแล้วตัวกินสอง
เมื่อแล้ว
มันคือเลี้ยงซุมื้อ
ชุดหรอ
เบิดงบเนาะ
ซุมื้อมาเป็นเงินกระแตง
อีตัวอันปลานี่ให้แมวรถนี่คนกินบ่ได้ดอก
เอาย่างไว้ได้กินมื้อ
อุ่นใส่เตาแล้ว
คุณใส่เตาไว้
หมอแล้วเนาะ
ไม่กินเนื้อ
เอาบ่ยังไม่เบิดตั้งแต่เบิด
ลากซ่อนกันไปนอนนั่นนะไป
ก็ได้
อ่ะไปนอนนะ ไป
โอ้ยก็สินอนหลับฝันดีเนาะมื้อแลงเนาะ
วันนี้นะเท้าวันเห็นเรียกตัวไหนเจ้ามาบอกไว้แล้วก็จะซื้อ
ไป
นอนมาแล้วเหรอ
อืม
มันได้
เจ็บเงินไปไหนแเก็บได้บ่มันน่ะ
อ๋อ
เออ
นี่คือมันหน่อยนะ
เอา
เออ
คนน้อยเนาะ
มือมือนี่เสียคนง่ายมีนี่ แม่นบ่
ไหน
เจ้าเสียคนง่ายแม่นบ่
บ่ หักคนง่ายแต่ว่าบ่เสียคนเหมือนไหนหรอก
อืม ใส่ลองคำกับปั่นมึงดูนั่นเห็นบ่
มันแสดงว่าเสียคนง่ายคนขี้ตัวมามาบอกกับเสียเขาเป็นบ่
เออ เออ
มันนี่เดียว
ก็แม่นตัวไหนบ่เขาบอก
เจ้าตัวไปบ่เจ้าตัวไปบ่
เออ
บ่
ตัวไปบ่
ว้าเด้
ตัวไปว่าเรายิ้ม
ให้ยิ้ม
เอาว่าเท่าก็ได้หรอกเท่าหรอก
เอาจังไหนบ่เนาะ น้องบ่ทันเท่า
มึง
อืม
เป็นทหารก็มี
เป็นจะได้ผัว
ต่อไปวะ
บ่บ่
บ่น่ะแม่เบิ่งดู
เป็นแต่ได้ผัวไหมวะเนี่ยเป็นแต่ได้ผัววะนี่ปีหน้านี่
เออ
อืม
เอา
เป็นแต่ได้ผัว
ได้ผัวใหม่จังได้ผัวบ่นี่ได้อยู่
บ่ได้ได้
บ่
เอาอย่างไร
บ่ได้ผัวง่ายบ่
เป็นแต่ได้ผัวง่ายบ่
อืม
บ่ได้งานแล้วคันคอยมา
อันข่อยบ่ไปเอามันวะ
โอ้ บอกเขาข้างของบอกแบบแม่น
โอ้ฟ้ายิ้มบ่ธรรมดา
เจ้าเจ้า เจ้าต้อง เว้ากับแฟนคลับเด้อฉันเป็น
อืม
บ่ได้ง่าย
คนเว้าแฟนคลับบ่เป็นเด้เจ้าต้องเว้า
บ่ได้ง่ายดอกคันกันกันเจ้าบ่เอา
เออคอยจะว่าอย่างนั้น
เออเจ้าเจ้าเจ้าจังไหนเจ้าก็เว้ากับแฟนคลับฉันบ่เว้าเพราะว่า
ข่อย
อืม
ฉันเว้าบ่เป็น อ่า
บ่ได้ง่ายหรอก
แก้ปัญหากับแฟนคลับเอาเด้อเจ้า
บ่ได้ง่ายหรอก น้องเอ้ยคันน้องบ่เอาพี่อยู่นี่
แล้วแล้วอันบวชแหมแล้วบวชแล้วบ่เคยจีบสาว
เราบวชโดน
อืม
เราบวชโดน
เออจนเขาเจ้าสิเอาเป็นหลวงพ่อแล้ว
ถ้าตัวเราเราเราเป็น
อืม
ข้าวสารจานเขามา
จานไหมเนาะเจ้า
อืม
ตัวนี้
เป็นจานเราเป็นยังไงเ
อืม
เป็นจาน
ป็นเป็นจานไหม
เอออีเจ้านั่นก็เป็นถ้วยบัดนี้
เมียเราเป็นจานเนี่ยเดี๋ยวออกว่า
ว่ามันสิได้เอาไม้แทกก็ใส่บือไป
เออนั่นแหละ
จาน
เมียเราจะหูเขาหูออกว่า
บ่ บอกอย่างก็ต้องถามผู้เฒ่าก่อนแล้วกันเป็นจาน
ว้า
เออ
เบิ่งหมอลำมันอยู่หม่องใดสิเอาไม้แทกเด้อจากสายบือไปมันก็ลากไกลมันได้
ถามผู้เฒ่านะ
เรื่องการ เอาไม้มาดูเถอะกูแทง
มันต้องถามผู้เฒ่าก่อนมัน
ยายเอาไม้มาดูสิแทกวะนะ
มันบ่แม่นยามแจกยามนี่น่ะ
อันเดียวแล้วสิแทกแล้วนั่น
เอาไม้แทกเบิ่งแต่สายบือไปมันหม่องใด
เดี๋ยวจะอะไรยิ้ม โอ้ยกูเหนื่อย ต้องถามคนเดียวเมียต้องถามผู้เฒ่าก่อน ว่าจังไหน
คิดก็ได้งาม
ตาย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 
หมอลำแต่กี้เนาะคิดก็ได้งาม
เปิด
เดี๋ยวจะ
จานก็
ซิ่งแล้วเด้แต่น่ะเปิดซิ่ง
บอกเลย
เที่ยงหน่อยใส่ขาว
ไว้สิเป็นคนเปิดซิ่ง
หมอลำแต่กี้
อันนี้พันพรหมจรรย์นี่น่ะนะ
อีหลี จานเราก็จีบสาวว่าเป็น
ตอนนี้เสียพรหมจรรย์นี่น่ะนะฟ้ายิ้มน่ะ
เมียนบ่เนาะ
ยังยัง
หาสิบหาไปแห้งหรอ
หาที่หายาหรือบทดน
บวช
อืมบวชดุล
บวชจักปี
หมดเลย
เจ็ดแปดพรรษา
เจ็ดแปดปีหนึ่งเจ็ดแปดพรรษา ตอนอายุ ยี่สิบสามสิบก่อนสิบ่มีจักหน่อยบ่
เจ็ดปีแปดปี
มีหยังมีหยัง
มีแต่ผู้สาว
ว่า
บัวบัวอีหลี
บวชแต่ยี่สิบปีพุ
เยอะ บัวมันนะ
มันก็มีที่ปี
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วยิ้มเจ้า
กวาดอ้อยซ้อยวะ แล้วก็แล้วกวาดอ้อยซ้อยสิ
เอาเลยต่อให้
พอแล้วไป
อืมเบาบริสุทธิ์เด้นี่ปักตะไคร้ฝนกับบุ่มเลยเด้นี่ติ
เสมอ กวาดอ้อยซ้อยเสมออ้อยกลางกอสิ กาบก็บ่ฮ้อนอหน่อยก็บ่ซ้อน
ผู้ซ่อนกับผู้มีสิ
โอ้ยนะ
เด้อเด้อ
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังติดติดตามในคลิปหน้านะคะอ่ะฝากคลิปแน่
เอาเก็บเอายิ้ม
ขอขอบคุณด้วยครับสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพอกันไหมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องเก๋สุภาษานะครับ
กด
เสียงใสครับ
ซัด ซับตะไคร่น้ำนี่ไหมล่ะ
ครับ
มักกะลง
มาก็ลงพร้อมครับ
กะลงดังยังไง
มาก็ลงดังปองๆครับ
หงลง
ตุ้มลงกระดังตุ้มลง
ครับ
จ้า
ตุ้มลง
นี่จ้า